หลวงพ่อบางเดอ้อหลวงพ่อบางเดอ้อป๋อตุ๊พี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวพีลูกกะลีมือนี้นะเลิอจังลายจะเจอกแน้วอู้ตุ๊ดบังไมอันนี้น,ะนายยอนอตอ,หอานนะตอหน้าพระรัดสว่างอ๋อทางเขานะ้าวันน่ะพระรัดสว่างเก้าอ๋อตุอ๊คนนะ สมเป็นเมืองท้องเที่ยวเลยได้อันนี้นาพลัดสว่างเก้าอันนี้นะเออตัวพลรืศีเข้าไปได้กับพ่อแห้งเล่นคิ้วกันซื้อปี้พี่น้องเอ้ยูนักท่องเที่ยวนาโบนจักรนทาทั้งจีนได้ละกาศ เศร้ายุโรปก็มีคนฝรั่งนะก็ะไลต้องคึกคืนมนซื้อเลยลีอโลล,ล,ลงพ้ะบางนะแต่ว,ว่าพื้นปอปิดทางรถเลนรถเลนรถเลนตามทางแนละ้วมันน,นามันเสียงรถมันดังเสียงบรรยากาศตัวเพิ่นเปิดติ้งตองติ้งตองนะคนนะกำกั๊มโย พูดนะพูดนะย่างตามนาานตามนาเล็บย่างตามมนาเดินพลัดสว่างนะแล้ววะแล้วก็โอ้ตัวเลือดจังลายจับเจอก็เน้ะย่งางไปย่งางมาตามฟุตบาทนี่ก็ลายโอ้ต้องมาโฮมอยู่นี่ บ่อนทองเทวมันลายได้หลวงพอบางบ่อนส้มลายตาดกวางซีนี่ค่อยคิดว่ารถตีสเป็น2กิโลเมตรพุ้นรถจักเพื่อสิเข้าได้เพราะว่าทางนะข้าตาดกวางซีมันทางน้อยทางน้อยเลยเพิ่งไปต,ต่อแถวกันเข้าซื้อปีจนบวเพ <laughs> <laughs> ่นต่อแถวเข้าซื้อปีได้หนีได้ โมเมนต์่ะนะยืนละละา้าได้พื้นต่อแถวกันเข้าซื้อปีรถโมเมนต์ Moment. ปีเข้าส้มมันนะพระราชวังคอยกับบ่อนคอยยืนอยู่นี่ก็อยู่เนินผู้โย่เนินผู้ทางขึ้นอ่ะนะผู้สี่พระธาตุผู้สี่นี้อทางเข้าพระราชวังเป็นสามสาม,สามทางสามแง้มนะ ทางกลางเคิรได้ทางเบื้องซ้ายทางเบื้องขวาสามารถเข้าไปยั้งเลาะส้มได้จากปีหนึ่งเทเลร์เดียวนี้นะแต่เก้าเเซอคนเล่านะห้าพันกีบเดี๋ยวนี้กันประมาณ1 0บพักีบนี่บ่ถ้าว่สิบสิบบ่โอคนตั้งประเทศเดี้าเข้าแล้วบ่เออ ขึ้นเมนะื่อวานนี่สิบพันเนาะขึ้นนี้ก็เออขึ้นพระธาตุผู้สี่กับสิบพันออแล้วก็พระราชสวังนี่ก็สิบสามพันสิบพันสามเดียวนั่นเลยเออแต่ว่าคนตั้งประเทศขึ้นผู้สีนี่นนสาโบแมนได้สามสิบได้สามสิบตามเบ่งอยโป,ป้ายคนติดไว้ฮะนะโอ้ไม่ได้อ่านป้ายเอาไปเล่าไว้ มามาแต่ซิเลอร์เจ้าเนูเจ้ประสัคน้อยคอยก็มาแต่สวรรค์มาหลายคนบอสมากับน้องกับน้องแม่เอสไปเอาบ้าแล้วร้อยวังจันทร์นี้มาลงกวางเออส่วนพิญญ์มาพิญญนมาฮอดเบิกจันเนาะฮอตเบิกจันแล้วมาโตรถไฟบอสเออมาแล้วนี่เลี้ยงจันนั่นแหละ ตอรถไฟเออล้ตอยนต์เออไงตีรถไฟจิตปต่อยนต์อีเว้นเออียนต์มาฮองลงพะบางเลยบ่เออโออยอวมกี่รถไฟบอบนืีหนแม่ีรถไฟลงกนหล้วพ่อหลวงแหละตียังต่อวันเออแล้ะเต็มคักเนาะปัน ปั่นเฮ่อแต่ละแข่งนึกว่าเน,อน,น้อไม่ได้แข่งเท่านะจีนก็มาว่ะไทยก็มากเย็บๆตู้ดคนนั้นคนมาเที่ยวบอว่า,วาน,นักท่องเที่ยวนี่ถ้าว่ามีแบบนี้ทุกแข่งใช่เนาะ,ะยตัวอย่างว่ายยุคปักเซก็เต็มแบบนี้ยุคสวรรค์ก็เต็มแบบนี้อปเฉพาแล้วะ ขายเครื่องขายของนี่ได้ขายดีอะไรบ้า้วะขายเนื้อยู่งเนื้อกินนะเออพบแล้วเฮ็ดฮานอนณาฮานขายปิ้งหมูปิ้งปลาได้ซื้อก็โตได้ขายดีเยอะเลยเลยเจ้าขายเนื้อยู่งเนื้อกินนะขายเข้าประเฮ็ดบ่เป็นเนื้ออูกนี่แต่พอเนี่ยอันแค่แค่ค่าดพี่แต่มาเปิดกล้องไล้อยู่เอาเอาซ้ำนี้ก่อนเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเฮือบิ่งน้อยนึงบ่ได้หยังไปทั้งเลอภาพบรรยากาศคนหลายนักท่องเที่ยว Malai,